สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลีปุริสายุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทาขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ บทสวดพาหุงมหากา พุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสมาภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนามาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาภิยุชิตสัพพราติงโครัมบนาลวกมะขมทัตยาขังขันติสุทันตาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวาคิจากมัสนิวาสุธาลุนันตังเมตัมภุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตาขัดขามติหตาสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะกัตตามุทลังอีวะคาพินิยาจินจายาทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาเทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถลาภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐาหัตถังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาธิภานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถายโยวาจโนทินทิเนสารเตมะตัมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคาเมยานโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเลตวาปาลมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปลาชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุ ปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินานิกตวานะละพันตเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพพุทธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต แผ่เมตตาให้ตนเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอาเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อีทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อีทังสัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อีทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข การสวดบทพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถานี้ มีความมุ่งหมายอยู่หลายประการ ดังนี้ บทที่หนึ่ง สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่นในการสู้รบ ด้วยทานบารมี บทที่สอง สำหรับสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ ด้วยขันติบารมี บทที่สาม สำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่ สำหรับเอาชนะโจร เช่นองคุลิมาน ด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้า สำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายกล่าวโทษ หรือคดีความ ด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางหมู่คน บทที่หก สำหรับเอาชนะการโต้ตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ด สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบาย ด้วยวิธีเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปด สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนาญาณ ต่อไปสวดพระคาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายามาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังราสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาทาวิสตินายกาสเพปติตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหาทเนเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจาทักขิเนโกนทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคลาโนจาวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจามหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลกัสสโปเทโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนลสาชาวันตาสิรเตเชนะอังคามังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังชะทะกังปัจจโตวาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันติตา ชินานา นาวาระสังยุตตาสตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรชตุปัทวา อาเสสาเวนยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชลามัชฌัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะชิ ตุ ปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ คาถาบูชาพระศรีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปุชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสทิลาภังภวันตุเม สาธุสาธุสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคมีโชคมีลาภเฮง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  คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธามาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวะโหม วิลาทโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวะโหม วิลาทโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวะโหม คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกเสลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังปราภาโสสุริยาจันทังโกมรพัจโจปากาเสสีวันทามิปันทิโตสุเมธาโสวะโรคาสุมนาโหมิ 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 โอมนะโมชีวกะโกมรพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมรพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมรพัจโจบูชายะ นะโมไตซือไตปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเลงกำกวงซือเอ็มพอสักนะโมไตซือไตปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเลงกำกวงซือเอ็มพอสักนะโมไตซือไตปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเลงกำกวงซือเอ็มพอสัก อันนี้ปอหอปอหอ คาถาบูชาพระพิฆเนศอย่างสั้น โอมสีคเนสายะนะมหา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  สาธุสาธุสาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงมีแก่ผู้ฟังทุกๆท่านสาธุสาธุสาธุ